ขอเจริญพรญาติโยมชาวบ้านสุขาวดี ได้จัดงานพิธีลอยกระทง ชาว ไทย ชาวเดนมาร์ ได้รวมทำพิธีลอยกระทงสองแผ่นดินที่วัดสุขาวดีร่วมกันมาสืบสานประเพณีคนไทยเราที่วัดสุขาวดีแห่งนี้ขอญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมาชมมาเที่ยวที่วัดสุขาวดีทุกคนทุกท่าน
မြန်မာပြည်သားတွေအားလုံးဒီမှာမီးမျောပွဲရှိတယ်။မီးမျောပွဲကိုလာပြီးတော့မီးလာမျောကြပါအောင်။ထိုင်းမြန်မာချစ်ကြည်ရေးနှစ်နိုင်ငံချစ်ကြည်ရေးအနေနဲ့ဒီမှာမီးမျောပွဲဖွင့်ထားပါတယ်။လာခဲ့ကြပါ။
ครับ ผมนายไกลเป็นกลางครับตำบลสูงเนิน นะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว บ้าน สุขาวดีหมู่ที่ 8 และบ้านใกล้เคียงนะครับ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มา เที่ยวงานลอยกระทงที่วัดสุขาวดี นะครับ สองแผ่นดินมีไทยเมียนมานะครับ ในวันที่ 8 ครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ มาดูประเพณี การลอยกระทงของวัดสุขาวดีครับผม
လာပါရှင်မြန်မာတိုင်းရင်းသားညီကိုမောင်နှမများအားလုံးရှင်ရှစ်ရက်နေ့ကျလို့ရှိရင်ဝတ်သုခဝတီဘုန်းကြီးကျောင်းမှာတန်ဆောင်တိုင်မီးမျှော်ပွဲရှိတဲ့အတွက်ညနေ၄နာရီကနေစမှာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့အားလုံးကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်။
ครับวันนี้นะครับวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ทางหลวงพ่อลาพระอธิการลาพัทโย ขอเชิญชวนพี่น้องสาธุชนทุกๆท่าน มาร่วมสืบสานวัฒนธรรม อนุรักษ์ประเพณีลอยกระทง2แผ่นดินไทยเมียนมาที่วัดสุขาวดีวันที่ 8 เริ่ม 16.00 น.เรามีกระทงจำหน่าย ขอบคุณมากนะครับ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ